ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กในเรื่องของ สนุกกับหนังสือนะคะลูกอ่ะหนังสือมีหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือนิทานหนังสือพิมพ์หนังสือภาพรวมไปถึงสมุดด้วยใช่ไหมคะ ในภาพของเราก็จะมีหนังสือเล่มใหญ่นะคะลูกจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับอานิทานเนาะจะมีตัวการ์ตูนใช่ไหมคะมีหนังสือภาพ มีหนังสือพิมพ์แล้วก็มีสมุดใช่ไหมคะทีนี้เขาให้เรานับจำนวนภาพด้านบนนะคะแล้วนำมาเขียน ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะเรามาดูก่อนในกรอบสีชมพูเห็นไหมคะเขาถามว่ามีหนังสือพิมพ์วางบนโต๊ะจำนวนกี่ฉบับคะลูก มีเท่าไหร่คะ หนึ่งใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขหนึ่งลงไปเลยนะคะ ต่อไปตรงช่องสีเขียวมีสมุดวางบนโต๊ะจำนวนกี่เล่มคะลูกหนึ่งสองสามสามเล่มแล้วก็เขียนเลขสามลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะอ่าในช่องสีเหลืองมีหนังสือเล่มใหญ่วางบนชั้นวางจำนวนกี่เล่มอ่าหนังสือเล่มใหญ่ลูก หนึ่งสองเราก็เขียนเลขสองลงไปเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะลูกในช่องสีฟ้ามีหนังสือภาพวางบนชั้นวางจำนวนกี่เล่มคะ หนึ่งสองสามสี่เราก็เขียนเลขสี่ลงไปแบบนี้เลยค่ะง่ายๆนะคะเด็กๆลองไปฝึกเขียนดูนะคะแล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเราไปพบกับกิจกรรมภาษาไทยต่อเลยค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมพัฒนาภาษาไทยนะคะลูกเราจะเรียนกันในหน้าที่สามสิบแปดนะคะให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้าสามสิบแปดเลยค่ะลูกเด็กดีใฝ่เรียนรู้ ให้เราฟังคำกรคำคล้องจองเขียนคำตามรอยประแล้วก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะก่อนอื่นเรามาพูดคำคล้องจองพร้อมๆกันก่อนนะคะ กล้ามาหาดา พามานั่งอ่าน ตำรานิทานสานต่อความรู้อีกรอบหนึ่งนะคะลูกกล้ามาหาดา พามานั่งอ่านตำรานิทานสานต่อความรู้ให้เด็กๆทุกคนนะคะคัดตามรอยประก่อนนะคะเมื่อเด็กๆทุกคนคัดตามรอยประเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะระบายสีรูปภาพด้านล่างให้สวยงามนะคะอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองด้านล่างด้วยนะคะให้เด็กๆไปฝึกทำกันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปไปพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูปอในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้ครูปอจะทำอ่า ตุ๊กตากระดูก <laughs> นักเรียนลองมาทำด้วยกันกับครูปอนะคะอ่าดูสิคะตุ๊กตาโครงกระดูกมันจะเป็นยังไง ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยค่ะอ่าหยิบเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตัดแบ่งแยกกันเลยสองช่องนี้นะคะอ่าดูนะคะ ต้องตัดแยกออกมาก่อนเลย อ่าตัดแยกออกมาก่อนนะคะ อ่าตัดออกมาเสร็จตามกรอบให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ตัดเสร็จแล้วอ่ะทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วให้นักเรียนมาตัดนะคะอ่ากระดาษสี่เหลี่ยมภาพนี้นะคะ กับภาพนี้นะคะ ภาพนี้จะเป็นดวงตากับจมูก ภาพนี้ก็จะเป็นปากของมันให้นักเรียนตัดนะคะ อ่าเดี๋ยวดูนะคะว่าตัดเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ตัดเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีสองชิ้นแยกกันนะคะ อันนี้หน้ามัน อันนี้ปากของมันนะคะอ่าขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนนะคะ ม้วนอ่าม้วนอ่าม้วนปากมันก่อนนะคะ อ่านี่เป็นปากมันนะคะ นักเรียนม้วนแบบนี้ อ่าลักษณะม้วนให้เป็นแบบนี้นะคะลูก นี้ แล้วให้นักเรียนทากาวติดตรงที่รอยที่เราจะม้วนให้ติดกันแบบนี้นะคะ อ่าทาก่อน แตะนิดเดียวพอ อ่าทากาวแตะนิดเดียวพอนะคะ แล้วก็ ม้วนติดอย่างนี้เลย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อ่าต่อไปนะคะ พอได้เป็นแบบนี้เสร็จ อีกที่เป็นตามันก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็ม้วน แบบนี้ อ่าพอกะได้ละอ่าแล้วฉันจะทากาวประมาณนี้นักเรียนก็ อ่าติดกาวอ่าแปะแปะกาวมันก่อนนะคะ แล้วก็ ม้วนติดอย่างนี้ อ่าเป็นไงคะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะและอันนี้ปากของมันเนาะอ่าเสร็จแล้วให้นักเรียนให้นักเรียน ให้นักเรียนทากาวตรง พื้นมันตรงนี้นะคะอ่าตรง ข้างล่างของจมูกมันเนี่ย เพื่อที่เราจะเอาปากมันมาติด อ่า นี้ให้มันติดกันแบบนี้นะคะลูก ให้มันติดกัน อ่าพอทากาวเรียบร้อย มันติดกันเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ ค่อยๆจัดมัน อ่า ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ พอทากาวเสร็จเรียบร้อย ให้นักเรียนนะคะ ทาตรงนี้เลย ตรงนี้ ตรงหัวมันนี่แหละ ตรงคอมันนี่แหละ ทาตรงนี้ อ่า พอทากาวเสร็จ แล้วเอาส่วนหัวกับปากของมันมาติดได้เลยค่ะ อ่า ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ น่ากลัวไหม <laughs> อ่า ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ติดเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เป็นผีโครงกระดูกเนาะ อ่า เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูปอดูด้วยนะคะ วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนนะคะ นักเรียน พบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ